สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่ใน Ragnarok Classic เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมยังอยู่ในป่าจูโน่นะฮะ ตอนนี้ก็จะมาตี monster ในแผนที่นี้นะครับ ก็เป็น yuno ศูนย์สาม นะครับ ก็จะมีพวกแพะ พวกดอกไม้ พวกนก พวกอะไรต่างๆเยอะแยะนะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวผมกดยาก่อนนะครับ เอ้ย เดี๋ยว โอเค นะครับ ไม่รู้จะไปที่ไหนนะ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะ ที่ผมไปล่ากิ้งก่าที่จูโน่นะ ผมเข้าใจว่าเป็นกิ้งก่าที่เขาต้องการตัวกัน อ่า ที่ต้องต้องการการ์ดกันเยอะๆนะฮะ ไม่ใช่นะครับ กิ้งก่าคนละตัวนะฮะ อันนั้นเป็นกิ้งก่า กิ้งก่าทะเลทรายนะครับ เรามาล่าผิดตัวนะ คลิปที่แล้วนะครับ ก็เลยมาไหนๆแล้วก็อยู่จูโน่แล้วนะ แล้วก็มาลุยที่ป่าจูโน่อีก map หนึ่งนะ map ก่อนหน้าจากคลิปที่แล้วนะครับ อี เอ็กซ์ พี ก็ถือว่าได้ดีนะครับ ในแผนที่นี้นะครับ ก็อยู่ที่ตัว monster ตัวละ สามพัน สามพันถึงสี่พัน นะครับ อันนี้ผมมีนั่นนะ ผมมี อ่า มีคูณนะครับ มีคูณ อี เอ็กซ์ พี คูณอัตรา drop นะครับ มันเป็นไอเทมกด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ เนี่ยมันจะเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี เพิ่มอัตราการ drop แล้วก็เพิ่มช่องเก็บของของคลังนะครับ มีเพิ่มไม่เยอะนะครับ อยู่ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ พอดีล็อกเป็นรางวัล login ได้นะฮะ ก็จะดู อี เอ็กซ์ พี จะได้เยอะกว่าปกตินิดหน่อยนะครับเดี๋ยวผมเปิดของให้ดูนะ ของสวมใส่ของผมนะ ยังเป็นแบบนี้นะครับ ของสวมใส่ของผม ก็กิเลสยังอยู่ที่ หกสิบหก นะครับ เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนเป็น อ่า มัฟ บาโฟจูเนียนะฮะ กิเลสก็จะขึ้นมาเป็น หกสิบเจ็ด นะครับ อันนี้กินแค่ยาแดงนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านั้นผม อ่า ยาหมดนะ ก็เกย ก็เลยมียานี้อยู่ ยาที่เปิดได้จากไข่นะครับ เป็น Regenerate Regeneration นะ Potion นะครับ ก็จะเพิ่ม skill อ่า ฟื้นฟูให้แรงขึ้นนะครับ หรือแล้วก็ item ฟื้นฟูต่างๆให้แรงขึ้นด้วยนะครับ ก็คือเราจะรีเลือดเร็วขึ้นนะครับ แรงขึ้นนะครับ เนี่ย ตอนนี้ผมไม่มี ยาปั๊มมาเลยนะ หมดนะครับ ดอกไม้นี่ก็ได้ ต้นละ สามพันเจ็ดร้อย นะฮะ สามพันเจ็ดร้อย สามพันสองร้อย นะครับ แต่ไม่รู้ว่าถ้าไม่มีคูณเราจะ อยู่ที่เท่าไหร่นะครับนะครับสำหรับ อี เอ็กซ์ พี ที่ได้นะ เราต้องตีต้นไม้ก่อนไอตัวดอกไม้ก่อนนะฮะ เพราะว่ามันเจ้าเล่ห์นะฮะ มันชอบ ฮิล monster ที่อยู่ใกล้ๆตัวมันนะครับ ตีเก็บเวลเก็บขยะอะไรเพลินๆนะฮะ แบบนี้นะครับ มอนไม่ได้โหดอะไรมากมายนะครับ คนก็น้อยนะครับ มอนก็ถือว่า อ่า เยอะพอสมควรนะครับ แต่ในเรื่องของขยะก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะฮะ เป็นทางเลือกแล้วกันสำหรับคนที่ อยากเปลี่ยนที่นะ เก็บเวลนะครับ แบบ solo solo นะ ไม่ใช่เป็นปาร์ตี้นะครับ ลองมาตีอันนี้แบบชิวๆได้นะที่จูโน่นะครับ แวะมาทักทายทุกคนกันนะครับ เดี๋ยวจะลืมกันไปเสียก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เลเวล เก้าสิบห้า นะครับสำหรับตัวผมนะ เพิ่ง เก้าสิบห้า เมื่อเช้านี้เลยนะครับ เนี่ยก็จะมีตัวนี้ด้วยนะ ไอตัวนก ตีแรงมากนะ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อย เลยนะฮะ ไอตัวฮูดนี่เป็นฮูดเลดิกนะครับ เวลาเลือดผมเหลือน้อยๆผมก็จะเปลี่ยนเป็นฮูดเลดิกนะครับ เพราะผมไม่มียาติดมาไง ไม่มียาปั๊มติดมา มีแค่ดอกไม้ที่ drop มาจาก พีระมิด ชั้นที่สี่นะครับ เนี่ยก็ปั๊มไป กดจนมือหงิก <laughs> นะครับ โอเค เดี๋ยวขอตีไอตัวแพะเขายาวๆนี่อีกหนึ่งตัวนะฮะ ก่อนจะปิดคลิปนะครับ มา โจะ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  โอ้โห เรียกเพื่อนมาด้วยนะครับ คีย์อยู่ที่ห้าร้อยนะครับสำหรับตัวผมนะครับ มีอาการแหลกๆกระตุกกระตุกบ้างนะฮะ โอเคก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับวิดีโอนี้ครับแวะมาทักทายเพื่อนๆกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe Channel กันด้วยนะครับ ลากันไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ